สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมเล็กๆกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ25 สตางค์ที่เล็กๆนะคะ แต่มีความสวยงามมากนะคะ เป็นเหรียญที่หมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ แต่ณตอนนี้ก็เริ่มหายากมากๆแล้วนะคะสำหรับเหรียญ25 ตังค์ปีพ.ศ. 2549 มีการซื้อขายกันก็เกินหน้าเหรียญแล้วสำหรับเหรียญ25 ตังค์ปีพ.ศ. 2549 ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ 10 บาทถึง 12 บาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็ประมาณ 5 บาทนะคะ ประมาณ 2 บาทถึง 5 บาท ถ้าผ่านการใช้งานนะคะ ก็จะเป็นเหรียญที่มีความสวยงามแล้วก็หายากมากๆแล้วเป็นบล็อกนอกนะคะ ตามที่พี่จอยได้ข้อมูลมานะคะสำหรับเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2549 แบบนี้ก่อนอื่นพี่จอยต้องบอกให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ถามพี่จอยมาว่ารับซื้อหรือเปล่านะคะ พี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกข้อมูลว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมแล้วก็เหรียญไหนที่มีราคานะคะ แล้วก็พี่จอยก็เป็นคนที่ชอบสะสมนะคะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ ได้ความรู้มาก็มาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครพบเจอเงินทอนเวลาเข้าเซเว่นหรือว่าเข้าห้าง เราจะได้เงินทอนมาก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าพบเจอเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2549 ไม่ว่าจะ49 39 นะคะ เหรียญแบบนี้เราน่าที่จะเก็บสะสมมากๆ อนาคตสดใสแน่นอนนะคะ เก็บไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็หาได้ยากมากๆเลยสำหรับเหรียญ25 ตังค์ปีพ.ศ. 2549 ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ ก็จะสวยงามมากๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็มาบอกกล่าว มาบอกเล่าให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมาย อย่าลืม เมนใต้คลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ การสะสมคือการออมนะคะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ